เรามาดูกันนะคะว่า แป้งเขาจะเป็นยังไงบ้าง ดูนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ เครปที่ทำไว้รอบที่แล้วนะคะ เหมือนแพนเค้กเยอรมันนะคะ แต่เขาจะยืดแล้วก็เหนียวกว่านิดนึงนะคะ ตอนนี้ยังร้อนๆนะคะ เขาก็จะเหนียวๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ต้องลองทำดูนะคะ ใช้แป้งไม่เยอะ แถม ใช้แต่น้ำแล้วก็เกลือน้ำตาล เท่านั้นเองนะคะ ประมาณว่าทำง่ายมาก อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกับจินาในแม่บ้านเยอรมันบายจินาค่ะ ใส่เกลือเข้าไปนิดหน่อยนะคะ น้ำตาล 2 ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำเข้าไป น้ำ 380 ซีซีนะคะ ค่อยๆเติมแป้งลงไปนะคะ แล้วก็ผสมเข้ากันเรื่อยๆ ใส่น้ำมันพืช 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ผสมให้เข้ากันนะคะ เราผสมแป้งให้ได้ขนาดนี้นะคะ ตอนนี้ก็เข้ากันดี ก็ปิดฝาได้เลยนะคะ รอสัก 1-2 ชั่วโมง แล้วก็มาทอดกันต่อนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ ก็ ผสมให้เขาเข้ากัน แล้วก็ตั้งไฟไปจีบนกระทะได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ลูกสุดท้ายประมาณว่าลูกเล็กนิดนึงนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า แป้งเขาจะเป็นยังไงบ้าง ดูนะคะ ก็จะคล้ายๆกับ เครปที่ทำไว้รอบที่แล้วนะคะ เหมือนแพนเค้กเยอรมันนะคะ แต่เขาจะยืดแล้วก็เหนียวกว่านิดนึงนะคะ ตอนนี้ยังร้อนๆนะคะ เขาก็จะเหนียวๆนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ต้องลองทำดูนะคะ ใช้แป้งไม่เยอะ แถม ใช้แต่น้ำแล้วก็เกลือน้ำตาล เท่านั้นเองนะคะ ประมาณว่าทำง่ายมาก จะจิ้มกับนมหรือว่าใส่อะไรเข้าไปอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ คือง่ายแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ